โอ้โห นี่คือพระเอกของเรานะทุกคน ดูแฟชั่นของเขาสิ เกิบจากแอดด้า 20,000 บาท ส่งจากชาแนล 30,000 บาท ลองดู มีแหง
อันนี้สิได้กินเพราะว่ามีแหงจริง
สบายดีสบายดีมาทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซองน้อง Oulongxan วันนี้น้องอูสิพาทุกคนมาแกงเป็ดใส่ผักอะไรก็แม่
ค่าตีนหมี
ผักกาดตีนมี่เนาะซึ่งเมนูมื้อนี้ที่แม่สิเฮ็ดให้พ่อกินก็คือแกงเป็ดใส่ผักกาดตีนมี่แล้วก็แจ่วหน่อแย่เนาะซึ่งอูจะบ่ได้เฮ็ดดอกแม่จะเป็นคนเฮ็ดเองเนาะมื้อนี้ แม่จะเป็นคนเฮ็ดเอง อันนี้เป็นหน่อแย่นะแม่เอาหน่อแย่มือเขาเบิ่งหน่อยนึงดูให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้เนาะหน่อแย่เนาะมันแย่มันไม่ดี <laughs> เพราะว่า
ปีเดี๋ยวมันพูดดีมันจะอยู่บน
ที่คือมุกกระป๊อกกระแป๊กเลยวะ อันนี้ภาษาไทยน่าจะเขามันคล้ายๆกับมันเป็นตระกูลเดียวกับหวายมั้งเนาะเป็นตระกูลเดียวกับหวายแต่ว่า อันนี้ฮันบ้านอูเอิญนอแยอันนี้ รสชาติมันกะซิขมๆถ้าว่าไผ่ ถนัดแบบว่าเอาไปมกไฟก่อนแล้วจะค่อยมาตำเจียวก็ได้แต่ว่าน้องแม่น้องอู้นี่ขี้คร้านเนาะเราก็เลยซิปอกให้มันเป็นชิ้นเป็นอันดีๆแล้วเราซินึ่งแล้วก็นั่นเลยคันถ้าซั่วไปมกไปเผานี่ ใช้เวลาโดนแล้วก็เมื่อยอีก <laughs> ใช่ไหมเนาะ นี่
ใช้เวลาโดนน้อยนึง
แม่นใช้เวลาโดนหน่อยนึงเนาะ ดื้อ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  มื้อนี้ก็มีนางอากสองคนเนาะ
นางเอก
นี่เขามาเอาคลิปอีกแล้วนะทุกคน
ซุปเปอร์โมเดล 2021 ได้แก่
พูดหน้าซูเปอร์โมเดลลาวซูเปอร์โมเดล 2021 ได้แก่กุ๊กกิ๊กเอา
คาตายละไอ้ตุ๊กเนี่ยหัวเนี่ย
มาทำอะไรเอาคลิป
อัพคลิปค่ะ
กุ๊กกิ๊ก ดูนั่นตัวเองด้วย
จิ้มซ่องเลย จกดูไปเบิ่งของตัวเองทางก่อน
ฮี ฮีทำแม่
อีจีได้ โอ้ย เฮ็ดเองก็เป็น ตัวเองก็เป็นคือกัน
งูเบิ่งยูทูบเบอร์นี่บูฮูบอน42
นก หาเบิ่งตัวเองทรงพื้นนี้มา
บ่
ป้า
บุญตัว
คนละพื้นคนละพื้นป้าเดี๋ยวนี้แม่เดี๋ยวคือมันรวยเด้อเฮ้อ
โอ้ย
ซื้อเล่นอันเด้อ
อัน10 14 14อันนี่
4,000 กีบ
4,000 กีบ
ใส่
ก็คำเบอร์จีแวน
ป้า คืออย่างตีนรถนี่เนาะ <laughs> ลายคืออย่างตีนรถป้าใส่คออีกกิ๊กมันคือเคี้ยวเคี้ยวใส่คอตัว <laughs> เคี้ยวให้ได้ทุกคน
โอ้ยมันเนียมน่ะ
ว่า กุ๊กกิ๊กใส่คอนี่ซื้อราคาเขาเด็กก็ซ้ำประมาณเป็นเงินไทยประมาณ300 บาททุกคน
โอ้ยฮาบ่ฮู้
มันเป็นคำยอมนะมันเป็นคำยอม ป้าอันนี้ก็รวยขนาด คุณน่ะเขาเดี๋ยวนี้ <laughs> เขาเดี๋ยวนี้
อันบู๊อะไรกี่ก็เพอ
เออกุ๊กกิ๊กเอาให้
14 อัน 4,000 กีบ
ป้า14 อัน 4,000 กีบ <laughs> กุ๊กกิ๊กซื้อ
บริจาครวยเลยเนี่ยบริจาค
บริจาครวย <laughs> ช่วงนี้รวยอ่ะเดี๋ยวทุกคนไปเฮ็ดไปแต่งกินก่อนจักหน้อยเด้อสองคนนี้เพิ่นก็จะกลับแล้วเฮาก็สิ
แม่นแล้วเจ้า
พากันไปแต่งกินก่อนเด้อ นี่แม่นึ่งอะเนาะเอานึ่งอันนึ่งหน่อแย ไม่เอาเด้อก็แม่มักเผ็ดอันเด้อเผ็ดดีว่ะ
เสื้อเพชรดีกว่า
เอออันนี้แกงผัก
ซ่อมผัก
อีแม่ซ้อมผักก่อนอีแม่เช็ดเองมื้อนี้แม่บ่ให้อูเฮ็ด
แกงแต่ว่าแม่สิคั่วก่อน
แม่เช็ดแกงแม่เช็ดครัวก่อนแม่ใส่เป็ดแล้วก็ใส่หัวสีไข่ใส่ขิง แล้วก็ใส่เกลือแม่จะเอาไปคั่วก่อนเนาะ
ใส่กระเทียม
ใส่แป้งนัว หน่อยนึง นี่
อันนี้มันคั่วให้มันอันนั้นให้มันหอม
คนเลย ไว้ให้มันคาวเนาะ
เออแล้วให้มันอันเนื้อมันหั่นแล้วค่ะจะเอาน้ำใส่
เฮ็ดอันใดกินให้พ่อจ้อยต้องเฮ็ดไปเปื่อยทุกคนพ่อบ่มีเคียวเฮงละ
พอยังแต่แควอันนี้มานี่ อยู่ในอันบ่มี พ่อของพ่อจ้อยอันก็ตอนเพิ่นอายุอัน80เพิ่นเสียหัน84 86นี่แหละ
อืม
เพิ่นบ่มีแควจักเล่มเลย
เพราะว่า น่าจะเป็นนำกรรมพันธุ์นะ
อืม
อืม แซ่บเนาะ
เฮาซีนมันหั่นบ่เฮอมันอันนั้นก็บ่เฮ็ดหลายดอกตอนนี้ก็กินบ่หมดน่ะนี่
อืมแม่น
แล้วสิแกงใส่ผัก
เอาน้ำใส่แม่
อืม
มืดละ เริ่มมืดละคุณ ใส่น้ำดื่มแต่งกินเด้อ
ช่วงนี้ฝนตกน้ำมันที่ไหนก็สะอาด
แม่น
มันสิมีขี้เหงื่อ แล้วเอาน้ำดื่มมาเฮ็ดกิน
อืม ไป
ลอยสิแล้วแม่จะเอาน้ำใส่ เฮ็ดแกง
นี่ เฮ็ดแกง
ซ้ำนี้พอ
เดี๋ยวถ้าน้ำอันนี้ฟดลองค่อยเอาผักลงเนาะ นี่แม่จันที่ตำแจ่ว
อันนี้คือ อันนั้นเด้อแป้งนัว
แม่จันที่ตำแจ่วนอแย่ให้พ่อจ้อยกิน <laughs> ยิ้มได้ดูอย่าหน้าบูดลายทำใจให้ยิ้มได้บ่ หัวใจที่พอเหี่ยวหอท้อลงทุกที่
ตำแจ่วกันเด้อ
โลกปัจจุบันพอละพอละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แหงว่าเสียงต้นคือต้นฉบับอยู่ <laughs>
จะคือมองเดิน
จะคือวงเดิม พ่อจอยว่ากินอาหารที่ไหนก็ไม่เท่าฝีมือแม่จัน
ไปตะกี้แล้วไปกินน้ำจีนอันใดก็จางโอ้ยอย่าเฮ็ดเค็มเด้อ
เดี๋ยวนี้พ่อจอยบอกกินแบบจางๆเลยพ่อจอยนะ คือว่ากินข้าวอยู่สึกกะลึงอยู่หัน
อ๋อ เฮ็ดกินนำคนจีนเด้คันข้าวซีเฮ็ดครัวเฮ็ดอันนั้นจาง
แมนตำ
รสอันอาหารเฮาแล้วมันสิ
มื้อนั้นอีแม่ก็ตัดให้โต้ยอยู่ได้ทุกคนเนาะอันนี้ตัดเมื่อให้แม่โต้ย
รสเผ็ด แม่ตุ้ยก็สิกินอยู่บ่
จังหวะบ่ฮู้คือกัน <laughs> น่าจะกินอยู่แหละ ความรู้สึกอีแม่ว่าโต้ยมาอยู่นำ11มื้ออีแม่รู้สึกนะเด้อเมื่อกี้นี้ไปค่ายเครื่องมาอ่ะต่อรู้สึกว่าใดแม่
ตุ้ยมาอยู่นำมันรู้สึกว่า มีความอบอุ่น แล้วเลี้ยวไปเฮือนแล้วมีคนอยู่รู้สึกว่า คือลูกชายเพราะว่าแม่ก็เคยมีลูกชายสองคนมายามแม่แบบจังซี่แหละ
มีลูกชายสองคนบ่โต้ยหั่นน่ะ
อืม อัน
อันที่แรกหั่นน่ะโต้ยว่าโต้ยสิมาอู้ก็บ่ได้แบบอีหยังใดก็แบบก็ธรรมดาเนาะว่าหมู่ว่าคู่มาลิ้นนำแต่ว่าอู้หั่นกับโต้ยหั่น เชื่อจังได๋ว่าบ่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยจนแบบมีแต่อ้ายโต้ยแนะนำว่าโต้ยจะมาน้องสายจะมาสินะอู้ก็บ่เป็นหยังก็แบบเขามาหาเฮาอู้ก็คิดว่าเขาเป็นแขกมาหาเฮาก็ต้อนรับให้ดีที่สุดเสียนะอู้ก็คิดแต่แบบนั้นแต่แบบโต้ยมาแล้วโต้ยเป็นคน friendly เนาะเขาคนง่ายเนาะแล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
อัน ความเข้าใจท่านคือเป็นลูกชายผู้หนึ่ง เพราะว่าจะคล้ายๆคือห้ำต้น
กับอาย
ตื่นนอนมาแล้ว สิเว้าสิลมกันหั้นนะ บ่ได้คิดว่าเป็นแขกคิดว่าเป็นลูกชายผู้หนึ่ง
คิดว่าเป็นลูกชายผู้หนึ่งแต่ว่าเมื่อแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังคิดฮอด กะแชตอันลมเดียวถามเดียวทุกมื้อเด้อ
<laughs> อีแม่แชทถามตลอดทุกมื้อ
อืม
เฮาอู้กับตุ้ยน่าจะเข้ากันนี้ได้นี่ความหมายนี่น่าจะลมกันถึกคอเนาะเพราะว่าอีหยัง มักรู้สึกว่ามักสไตล์เดียวกันมักการท่องเที่ยวอีหยังคือกันแล้วแบบ เรื่องอันเดออันเดิม ลิ้นหมอกลิ้นมุกอันเดอตบมุกกันได้ดีแล้วก็เป็นคนต้อยเป็นคนบ่ค่อยขี้อาย เป็นคนบ่ค่อยขี้อาย
เป็นแบบว่าเป็นอันถ้าว่าเป็นลูกก็เป็นอันเด็กน้อยที่ว่ารู้ความ
อืม
ถ้าว่าเข้าใจแบบคือลูกหั้นนะ
อืม ฮะ ตำเจียวเนาะแย่แซ่บได้นี่ทุกคนแต่ว่ารสชาติมันไผบ่เคยกินมันสิขมๆหน่อยนึง
คมก็บ่ได้คมแฮง
นี่ มันจะตระกูลเดียวกับหวาย อ่ะ อืม แต่แซ่บหลาย อ่ะนี่รอท่าให้อีแม่อันจักหน้อยก่อนบ่แกงนี่
ต้มมันนั่นก่อนจังค่อยเอาผักใส่
โอ้โหร้อนร้อนร้อน นี่ ไปจักหน้อยค่อยเอาผักใส่เนาะ โอ้โห นี่คือพระเอกของเราแล้วทุกคน ดูแฟชั่นของเขาสิ เกิบจากแอดด้า 20,000 บาท โซ่งจากชาแนล 30,000 บาท เสื้อจากอะไรเนาะ <laughs> นี่เนาะ
ทุกอย่างอุปถัมภ์จาก
จากเดียว
FC ทั้งเบิด
<laughs> เสื้อนี่
ขอบคุณมากๆครับ
<laughs> เสื้อนี่จาก FC ซองนี่จากแม่จัน เกิบนี่จาก FC ไปแม่เอาผักใส่
แม่สิใส่ผักแล้วเด้อ
ไอ้ย่าคน
ใส่ผักกันเด้อวันนี้
ใส่ผัก
นี่
อัน ถ้าเป็นแกงแม่สิมักแห้งแม่นแกงแบบนี้แหละ
แม่มาแกงผักกาด
แกงผักกาดตีนมี่ใส่เป็ดใส่หมูใส่อันเดก็มัก
แม่นใส่ไก่ก็ได้
เห็นบ่อัน
ใส่น้ำไก่แต่ไอ้ตุ้ยมา
โต้ยมาหั่น แม่ก็สินำต้มไก่แม่บ่ได้ให้ทิ่มเด้
อืม
แม่สิจันใส่ผัก
แม่น
แม่มักแบบว่าคนอื่นบ่มักก็ว่าเอ้ยต้มแนวนั้นก็ว่ามักนะ
แต่ว่ามันหนัวเลย
แซ่บ
เดี๋ยว FC มาสิแกงให้กินเด้อ <laughs> ลองมาเบิ้งเนาะทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศครอบครัวน้องอูเบิ้งว่าสิเป็นอะไร
เป็นแบบนี้แหละ
บ้าน
สิอยู่ในอันคลิปก็แนวนี้อยู่นอกคลิปก็สิจั่งซี้
ๆนอกคลิปแห่งหานะครอบครัวนี้นะ ครอบครัวนี้เน้นบ่ได้เน้นความงามเน้นความฮา นี่อะเดี๋ยวถ้าพักสุกเราค่อยกินข้าวกันเนาะ
แม่
ไปตักเลย แซ่บเนาะ แกงผัก คันแต่งกินนี่คันโต้ยต้องมีคั่วไข่
ก็ดีอย่างหนึ่งก็ลูกคนกินง่าย
เนาะ สบายเนาะ
สบาย แล้วก็บ่เน้นหนักว่าสิอันกินอันนั้นแล้วกินนี่แล้วนี่คั่วไข่ก็แล้วอาหารที่ว่าง่ายที่สุดก็คือคั่วไข่นั่นแหละ
ชิตกชิตก
<laughs> เมนูง่ายที่สุด
พอแล้ว โอ้ยน่าอร่อยจัง อืม ไป เข้ากัน
อยู่
นี่ แซ่บบ่พอ
ใบมันเหลือง
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
ช่วงนี้เราเป็นเราบ่อยากกินข้าวอ่ะ
แซ่บกินอย่างหนึ่งนี่
<laughs>
กินนั่นกินข้าวก็ส้มหมูแล้วแล้วยังมากินตำหุ่งกับแม่
เรากินน้อยเดียวนึง เรากินตำบักหุ่งน้อยเดียวนึงเราไม่ได้กินข้าว <laughs> แล้วว่าตัวเองอัน
อืม
ตัวเองจ้อยวะ
พ่อเจ้าก็ว่าโอ้ยกินข้าวจี้ก็แล้วแรง บัดเอามาจะนั่งเข้ากันหมู่
<laughs> หิวได้บัดนี้ คุณหิวฮอดๆได้บัดนี้ สี่โมงดู มีแฮง
เนี่ยถ้าจะได้กินเพราะว่ามีแรงกิน
บัด มึงเมื่อ บ่ถามบ่ปืนบ่ฝากบ่เอ้ยบ่ยังบ่บ่แนวฝากมันบ่
อืม เมื่อก่อนค่อยถาม เมื่อก่อนจังถามเพิ่นเมื่อเดือเมื่อวันที่4ว่ะ
อืม
บ่ค่าบ่ท่าเข้าพรรษาก็บ่ท่าอันตักบาตรก่อนค่อยเมื่อว่ะ
บ่
บ่ทันนะ
เจ้าใส่นายจำเจ้านายสิให้
บ่ได้เงินเพิ่นได้เนาะเฮาเฮ็ดเวียกเอาเงินเพิ่น
แม่นแหละอยากได้เงินเพิ่นต้องเอาชนะใจเพิ่นเด้อ FC เอ้ย
<laughs> อยากได้เงินเพิ่นเฮ็ดอันใดก็ต้องมีความอดทนมาหั้นแหละเนาะ
อืม
ก่อนสิได้เงินมาทุกกีบทุกอัด แจ่วอันนี้ที่ได้แซ่บ มาเด้อทุกคน
ผู้ที่มักคุมก็แซ่บ
กินแจ่วนอแย
แซ่บ
เจ้า แซ่บ นายซินได้กินนะพอเนาะ นี่อาหารเราก็หมด ตึงตึงเหลือในเดียว
พอจ่อยอิ่มแป้
เริ่ม อุ่นนะ <laughs> คือขนาดลีลา
มันก็สู้กัน
แซ่บเป็นบ่พอ
ยาย
โดนๆได้กิน
แซ่บ แซ่บหลาย
ฝีมือแม่จันบ่มีอันเดียวบ่แซ่บบ่ เพิ่นได้เอ้ย
<laughs>
ย่องกินนะ
น้องกินเยอะๆอืม
บ่ย่องมื้อหน้าก็บ่ได้กิน โดนๆยังมาเฮ็ดได้ให้กินกะติได้กะติบ่ได้เฮ็ดให้กินแล้วเฮ้ยยาก
<laughs> อันเดียวก็บ่แซ่บอันเดียวก็บ่ถูกใจแม่นบ่เตะหม้อใส่รถจบข้าวบ่ได้กินอันเดียวเลยข้าวก็บ่นึ่งให้ข้าวก็แตก
เออ
<laughs> บรรยากาศก็บ่สดชื่นเมื่อกู <laughs> บรรยากาศก็บ่สดชื่นสิแหละฮอดกลางคืนมันก็มืดแล้วก็เงียบบ้านน้องอัวทุกคน
มืดแล้วมัน ค่ำแล้วมืดก็
ชีวิตชนบทก็อย่างนี้แล้ว FC เอ้ย
แม่น
ค่ำแล้วมืดก็
ทำละมืด
ตื่นมาแล้วแจ
แต่ก่อนหันบ่มีพ่อ้จ้อยมาอยู่กับอู้ก็อยู่กับ
ง
แม่แล้วก็กับสิง ตอนต้ยมาก็อยู่กับต้ยพอดีเป็นสี่คน
นี่ สิ่งนี้เป็นบริการ
<laughs> อยู่อุ้มมันก็
พอย้ายมันนะพ่อเอ้ย
พอเด้อนี่เด้อบริการพอเด้อนี่นะ
มันมักเอาแอมันมักอยู่เฉย
<laughs> มันบ่มักอ้อแอพ่อเอ้ย
มันมักอยู่พอมัน
นี่ เนาะชีวิตชนบทก็ประมาณนี้แหละทุกคนบ่มีอันเด้อบรรยากาศก็ประมาณนี้เด้เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาพ่อจ้อย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อ
มาเกลื อ
บ๊ายบายพ่อ
บาย
โอ้ตายละ